ขึ้น 0-0 ได้คู่แล้วครับ ได้คู่เลยครับ 0-0 ปลา ถึงได้ปลาตัวใหญ่ใช่ปะ
มันก็หายหมด ดูตะวันมองปุ๊บเต็ม เจ้าว่าทำห่อหมก แป๊บเดียวไปดูไม่เหลือเลย
โอ้ ถือ หาอีกแล้ว หาอีกแล้ว หาอีกแล้ว
เขายืมไม่กิน อันนี้มันหาผ่าแห้งนี่นะ เขารู้ผ่าจุ่มน้ำ โอ้
เดี๋ยว
ผ่าแห้งเนี่ย
เพิ่นหากินว่าให้เป็นเนาะ คือสิไว้สินะ
เอาเลยลุง ไม่น่าจอดใกล้แก่งเลย
จอดแล้วครับ ตีจอดไปแล้วครับ หนึ่งลูก อ้าว เอา หาได้อยู่ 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 เอา เห็นแกนอยู่ครับ แกนอยู่กับเส้น
ต่ำไป
แกนอยู่กับเส้น แกนอยู่กับเส้น
ดีไหม เม็ดหนึ่ง
ตีรับสองนี่นะ ตีรับสอง
ไกลไป
ไม่ถึงนะลุง
เอาแค่นี้ก่อน
เอา เข้าไป เข้าไปเอาแต้ม
ได้อยู่ประมาณนี้ก็พอแล้ว
เออ โอ้ย ทำไมรุนแรงจังเลย โอ้ย บ่เรียนนะ เอาสองพอ 2-0
ต้องเรียนแล้วต้องถือไปเที่ยงพร้อม
เมื่อวานอัดคลิปยาวไฟเสียหมดเลยไหม มันนี่เลี้ยวบ่วะ 2-0 อ่ะ
ผมก็ต้องไปเล่นลูกของเงินนี้ลง
ขาด เดี๋ยวแป๊บนึง เปลี่ยนแล้วมั้งลุง ฮะ
ขาดป่ะ
เปลี่ยนแล้ว มันรีบซ้อนเข้าไป เออ จริงๆ เลยนะ มันขึ้นมา
สีบ่โด่งจักเทื่อนะ
ไอ้
มันลอยลองลอง
มันลอยไปแฮงโพดเลย มันตรงอยู่ มันลอยโพด กะระยะบ่ถืกเลยมันขึ้นนี่ ยังดี มันบ่เสีย มันได้เข้ามาก่อนสองตา
เพราะแต่ที่เวทีสามมันนี่เพราะปวดแขนเนาะ
มันก็ตีถึง3 เมตรอยู่เพียงเมื่อคืนน่ะ
เอาเวลาเขาจับปากขีบโดนๆนี่มันจองสิเด็ก
ผมขึ้นยางอย่าบ่ได้ปวดขา
คือจังว่าเฮาอยู่ท่าเดียว
เออเยี่ยมเลย
หรือเฮาอยู่ท่าเดียวนี่มันจะเลยเป็น
มองเปิดจังว่าอยู่ที่มันได้ปวด หยิบไว้เนาะ
นี่ ตรงตีผ่าออกสองเลย อย่าออกสองก็พอเออหมดยัง ตัดสอง เออ สามเป็นห้า ตาแรกนำเข้าไป7-2 แพ้
ผมบอกว่าไปเล่นสนามนั้นมานะเนี่ย
วันนั้นวันแรก
เล่นสนามนั้นมาลูกนี้เนี่ย
ดินเค็มดินเค็มสนามนั้นดินเค็ม ห้านะครับ5-2 5-0
ลูกเล่นอยู่นี่สวยๆกันนี่กลับมาดับที่กัน ลูกไปเล่นทะเลมา
หลุดไม่หน่อยนึง
และ
โอ้ยอ่อน
แกก็ดูใหญ่เลยเนี่ย
ตาลูกวนตีเลย
แค่นี้
ผู้สาวไปแอบหมกโกแก้ว นึกว่าผู้ใดว่าอีนั่นตัว <laughs> แสดงว่าเห็นดูอยู่สั่น
นี่นะ
ที่ไหนเดี๋ยวเห็นดูเห็นดู
กูแก้มักหมองน้ำเนียนว่ะ
<laughs>
ลูกสองเนี่ย
ลองตีไปหาเอาถือเหลี่ยม
ว่าติดคุก
นั่นน่ะเห็นว่าตีเหลี่ยมอ่ะตีเหลี่ยมอ่ะ
อะไรเรา
<laughs>
เรื่องสองสาม
จอดโอ้บ่จอดว่ะเขาตีเสียหนึ่งนี่ไปนั่ง
ลูกดูนางลูกบอลเป็นต้นเนี่ย
เออ ตีเสียหนึ่งเลย อย่าขามเด้อเออ ตีสองลูกเสียหนึ่ง
อย่าทางจราจรเย็ด อะไรก็ว่าต่ำ
นั่นดิ
โอ้
<laughs> สองเดี๋ยวเหรอวะ
เลี้ยวก็ว่าเลี้ยว
อย่าขี้กันเออ มันนี่ตีเต็มไปอีกคนนึง
นี่หมายว่า
เออ ต่อเป็นเจ็ด
ก็น่าทำ เขาก็เลี้ยวหลบดีตาย
บ่ได้เงินจากคนได้เงินแต่หมีผู้ทำคืนนะ
โอ้ย ใส่คนละเทียดอก
แล้วแต่เดียวแต่ ออกมาไม่มาหาเรียก
เฮ้ยมาสีฟ้าแม่นเด้อ
<laughs> เอาแปด
น้ำแดงนะห้าของก็เรียกหาแดง
<laughs> หักเลียดเลย
นี่การมามันคือบ่เมาคือหักกันนะ บ้านไหนกินเหล้ากินเบียร์ครับมันบ่เมามันสิหักกันเนาะ
เอาเพิ่นบ่เมาเลยล่ะ
แต่คือไม่กินหลายวันนะ ของเมาของเมาอันถ้าเมามันสิหัก
แปดแล้วครับแปดแล้วครับ คุณเลือกเกมครับ
บ่เมาห่างห่างกันมันบ่แม่นแนวเลย
โอ้ ตีแกนอย่างเดียว
ตีแกนก็เลี้ยง
ตีแกนก็ แก่แล้ว
แปดแล้ว
ตีลูก
<laughs> แปดแล้วแปดแล้ว <laughs> เปลี่ยนสาย
ยังไงไฟใหม่ดีเนาะ
โอ้เราทางเราปั๊มขึ้นมา
เฮ้ย
เติมทั้งหมดเดี๋ยวบ่ได้ ทางอะไรที่ได้
นายเติมข้างนอกก็ได้ท่านต่ำหัวปีละเติมนอกข้างในข้างใน สองบาทก็เติมให้
อ่อนเข้ามา
เติมข้างนอกดีกว่าไหม
เติมข้างนอกเรียกได้พ่อม
ไปห้องสองร้อยก็ได้
เติมข้างนอกดีกว่า
ข้างนอกนะข้างในปีเดียวกับข้างนอก
อย่าไปช่วงนี้ไปหาโมง
ว่ามันหาโมงสิคล่องแล้วเพิ่น หาโมงสิคล่องหรอก
ทุ่มนึงเข้าไปนิ้นทุ่มนึงเข้าไป
ข้างนอกก็เติมไง200ก็เติมให้เข้าไป
เข้าใจ
อันนี้ว่าอันนี้ผิด
ว่ามันข้างนอกนี่ละ
ว่าปี
มันเกิดมาจาก
อ่ะศูนย์ศูนย์
ข้างนอกว่าปิดหรอกปิด3 ทุ่ม
เจ้าเดียวกันมันสิ
ข้างนอกเขาก็เติมให้รถด้วยเขาปีที่ไหนรถก็แวะเติมมา
อุ้ยโอ้ปฏิพลาดไหม โอ้ยบ่เปลี่ยนเอาบ่เปลี่ยนมา
มุ่งก็มุ่งก็ได้
ตีคอยพดเลย เออเอา <laughs> มือเข่าดีสิแหละครับเอ้ยมือเข่าดีมือเข่าดี
เดี๋ยวส่งมาแล้วผม
ไม่น่าเจ็บ
เอายังออกม้วนออกกันออก
นี่หน่อยแล้วหัวหน่อยเจ้า แล้วว่าท่วงมันก็ห้าว่าเบิ่งอย่าความถอดเสีย
ตีรับสอง
ยาอยู่หว่า
ตีรับสอง
นี่
สาม
เดี๋ยวลูกเนาะ
เพราะว่ามันเจ้า
<laughs> แม่ตีสองรับหกก่อน
รับยางลูกก่อนนี่ละ
รับ เดี๋ยว ตีสองรับสามก่อน ตรงแกนเด้อ เออนั่นแหละว่าได้รุ่นเนี้ย ในรุ่นช็อตนะ ต้องตีเหลี่ยมมาลงตีเต็มไม่ได้ตีเต็มเสียสองแล้วนะ โอ้ได้ปะ
ตีรับสอง
เออรับสอง เออ2-0
เมื่อวานเนี่ยผมเห็นลูกปลาโป่งโอ้โหโยนไปไม่เป็นเลยลูกใหญ่
ลูกใหญ่เนอะ
นี่เลยนี่
ผมก็ล้นมือเลยเนี่ย
นี่ที่แรกนึกว่า72เนี่ยเลยทีเดียวมาเล่นไป71
ผมบอกว่า72เนี่ย
โอ้ย
ช่างยีมาขายนี่
เท่าไหร่
เขาขายที่แรกก็1,500
เต็มเต็มจังซี่เพียง
1,500
อหย่างว่าตีไหม
ผมมาซื้อต่อ
เอาไปเขาสนามล้างอยู่บางอย่างดีแล้วทางนี้เอามาขาย
1,500
ไม่แพงหรอกโอบุตรอะ
เพราะว่าลายเนยยังอยู่ เขาพูดได้ให้เก่าไงก็1,000
เต็มโอ้ขามว่ะ
มัน เล่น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 ขายเนี่ยตัวละ3,000นี่ยกให้เลย
เอาเลย
โอ้โหเนี่ย
มันเผื่อเยอะ
เยี่ยมมาก ตีแพทย์สองลูก ลูกเปตองจนที่จำไม่ได้แล้วไปเล่นสนามนั้นไหม
แน่ นี่
เอาเลย
นี่ก็ถือเสียถาม
ขึ้นเออหาได้แล้วหาได้แล้ว
สองแล้วทีละสอง ยังอีก
ยังเรื่องอยู่ อ้าวว่าเสียเปรียบแล้วนั่ง
แล้วก็เสียแต้มเดียวเหมือนเดิมแต่เสียลูกถูกตีกัน
เออเขามาเต็ม เพิ่นได้สวงมา
วันนี้เขาได้เพราะเนี่ย
เพิ่นได้สวงมา เออเบรกเบรกเบรกเอ้ย1-2 1-2
แต่ที่รับสองงานดียังไม่ขึ้นใหม่มาเขาบอก ตอนนี้ออกง่ายอยู่ชาเนี่ย
โอ้โหติด อันลูกซ้ายไปซ้ายนี่
ลูกผม
โอ้ ทำไมลูกเล็กเนาะ
ตีกันเหรอแล้ว
ลูกมันใหญ่ไปด้วยความจริงผมเล่นลูก
เอาเลย
เล็กกว่านี้นะ
เหรอ
71อ่ะ
ไอ้พวกนี้73นี่72มาเล่นแล้วมันคือเลย
จริงๆแล้วเล่นลูกใหญ่มันปั่นไม่ค่อยได้
เอออ่ะ มาถึงก่อน ลูกของผู้ใดวะ มันมีของอาเดน หลงผู้ใดมาเนาะมือคืนเนาะ
เล่นก็ ถ้าถือกะสิ
มา มันเป็นทัวร์ของตาถือเป็นโอบท เป็นทัวร์
ลูกมันนะ อะไรเลยอ่ะ
นี่ที่ไปเออ เออ ผมก็เดี๋ยวตาน้ำหนักสำคัญเป๊ะว่าเป็นหยัง เขายังยังอยู่เนาะ
ลูก 160 นี่ได้นอนเห็นมาเลย แต่โลโก้มันเนี่ย
อ่อนเชียร์จากแต้มนั่น
106 เนี่ย
ของไอ้วิสัยออกเตี๋ย
อันนี้มัน 106 ได้หรอเนี่ย
นะโอเค
ลูกมันเบี้ยวเนี่ย
เออ
เบี้ยวมันต้องปั่นใหม่
มีหมดแล้วเหรอ
ไปละ
แม่เดี๋ยว 106 มันบ่แม่นเลยเหรอ มัน 106 มันอยู่
บ่
เออ บ่แม่นบ่
ของกวนมันออกได้มาแล้ว ลงมา มาขึ้นของไปบนนี้ เดี๋ยวมันแรงเอาไปหาไหม เอาแกนออก
ไม่เป็นไร
ลงกับของไผ เขาบ่ได้เล่นลูกเหลี่ยมคือเจ้าอ่ะ
เนาะ
นอกจากตะถึก
โอ้
เออ เอา
สองวะ
โอ้โห ออกของไปออกสองใบเลยล่ะ
ไม่เป็นไร
บ่แม่น
มีแล้วแกะไม่ออก
โอ้ย อ่อนเข่าได้บ่เนาะเนาะ เออ ได้อยู่เว้ย ได้อยู่ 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 แต้ม 2-1 ตีถือรับซี่ไป ทันทีว่าเธอนั้น งานได้สองเท่า โอ้ เริ่มที่เขา ของตาถือมันเป็นโอบด มันคนละอย่างกันน้อง ซุปเปอร์แล้วกันแล้วกับว่าแม่นนั่น บ่มีตรงสือ
ไอ้โบ้ไปเลยว่า
ตาสิลงมาจากดอนตาลล่ะ
ดอนตาลมาน้อยๆ
ตาบ่แม่นน้ำหนักซ้ำกันอยู่ 6 7 ก็ซ้ำกัน เอาลิ้นละ อ่อน
เหี้ยทั้งสัตว์
เอาอ่อนครับ
เขาบอกกันซื่อ
ๆ เหี้ยนี่สัตว์น้ำกัน
เขาเลี้ยงเด้
โอ้
เบรก เออ มาตรฐาน ติด3-2 เขาก็ดวงดีแต่ว่า 3-2
เราก็ต้องตีอยู่ตลอด
มีแบบว่านี่ป่าเขาเล่นงานติ
หมอกำลังติดคอย
เอาพวกเราแล้ว แล้วก็พวกเรา
นี่ได้ตรงพอแล้ววันจันทร์
โอ้ส่งโอ้เก่งแต่ว่า
เล่นใกล้แล้ว
พากันเก่งนะเนี่ย โอ้แกหน่อยซะเนาะ 3-2 อะไรเนี่ย บ่ออกเว้ยเอาเขาตีมาหน้ามือ
บอกว่ากินไม่กินไม่เบียร์นะ
พูดเลย โอ้ยเราก็เถ่าเนาะ ผู้เถ่าเนาะ เปลี่ยนอัน
สะดุดหิน
เออเอากันแล้ววะ
ก็น่าสะดุดหินก้อนนั้นเลยเนี่ยก้อนนี้เนี่ย
โดน จอด
ก็หนึ่งหอดพอดีเลย
แต่ว่าจอดเขาตีส่วนเนี่ยจอด เขาเปลี่ยนสมอเออเอาเขาเปลี่ยนตีเลย ตีเม็ดนี่ครับห้ามตกก้อนเด้อ โอ้ตกก้อนให้เก่าน้อง ติดคือบ่ติดบ่ติด
เหลือสองไหม
ไม่ติดไม่ติดเหลือสองเหลือสอง จะติดเออบ่ติด จอดเด้อจอดเด้อบ่จอดเสียเปรียบเลยเนี่ย โอ้บ่ถึงโอ้ ใกล้ไร เออเสียเปรียบเลยโอ้เสียดายเด้อ สองตีละสองไหม3 เท่าโอ้น่าเซ็งเลยนะ
แรก และสองแค่ห้อง
3-2
ผมว่าผมจะไปหา711เนี่ย
72ผมเล่นไม่ได้เพราะว่ามันเล็ก
เจ็ดนี่772ผมก็ว่าใหญ่แล้วนะ
คือผมเริ่มเล่นเปตองครั้งแรกผมเล่น73เลยไง สตาร์ท73เลย ก็เลยเล่นลูกเล็กๆไม่เป็นเลย แต้ม3 เท่า
เข้ากันก็ได้
ต้องตีลงโดงไป เนี่ยลูกเนี่ยมันทางไงเนี่ยหูเลย คมอยู่
ที่เบี้ยวลูกนึงลูกอะไรมึง
ไปหาดอนตาล
ว่าอยู่ดอนตาล
ต้องปั่นปั่นลงหน่อย
ไปเรียนย้ำหยิบลูกไปเป็นดี
มันเป็น
มันคือกันน้ำหนักซ้ำกันเลย มันเป็นร่องเรือความ
มันต้องปั่นลง
แล้วก็ตรงเสือมันก็บ่แม่นบ่แม่นหา กระสร้างมันเพียงได้รูปไม่กว่า
มันแต่บ่มันสุดนั่นเนาะ
เอาก็บ่อย่างนี้ล่ะ เหลือสี่
เวฟ
ตีรับมั้งลุงอ่ะ น่าจะหลุดอยู่
แพ้ตรงนี้
ตัดเนาะ
โอ้
สองมาสักฮะ เอาละ
รับลูกเขา
ย่อถือแกนเด้อ เอ้ยอ่อนเลย
เราตีคนรับตีนะ
ยกค่อยๆกับขามมันย้ำที่ขามนะ ติด ฮะ ม้วนหามันเตียนะ
เดี๋ยวสามนะครับ
หาต้าเหมือดปะ
หาแล้วเราหมดที่ว่าไหว
เปิดปะได้สองปะ สามสามเป็นหก หกสาม
คนไปสมัครงานหลังรถก็นั่งเลยมีคนขับรถเลย
ตัวเอาไปสามคนขึ้น
คือว่าเรามันแต่งวันละ5,000นั่นนั่งรถละอาทิตย์ละ2,000กว่าบาทแล้วมันใส่ไม่มา
อ่ะตีมาเอาได้หกกระดาษตีเลย
มันก็ดี คือเราเรียนถ้าเรียนเรียนสองหมด
เออนั่นไม่น้องมันต้องตีม
เรียนสองหมด
มันเหลือเวลาแต่ตามกลัว เซฟ
เสียค่าปรับมาเสียค่ายังก่อน
เอาแล้วไอ้กฎหมายอะไรเนี่ย
เซฟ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 
เอาไปบำบัด
บำบัด
เม็ดเดียวเนาะ
ไม่ต้อง
ไอ้กี่เม็ดเดียวเนาะ
อ่ะหก
แต่ก่อนไม่ได้เม็ดเดียวไง
เม็ดแล้วก็มา10
ให้10 เม็ด
ไม่ให้10แต่ก่อนไม่ให้10
โอ้ยโดดได้ไง
เม็ดเดียวไง
อ่ะสองอยู่เมื่อแต่เต็มหนึ่ง เต็มเดียว
ก่อนจันก่อนไปยึดที่หลุมมัน
เกม
ยังไม่เก็บต้องดูก่อนลูกนี้ก่อน โอ้น่ะเห็นป่ะน่ะ จะปล่อยให้มันตกใส่ลูกเลยมันไม่รู้ เออไม่มาถึงอีกอยู่อ่ะ
เกาะอย่างเดียว
ตอนที่จอดเกม
หินแรงไปทางไหนจะ
ก็ดีแปะเม็ดขาวก็ให้ตีก็ได้
เอาแอ่งไว้เดี๋ยวมันลงแอ่ง
มีน้อยไม่ใส่ จะไม่ใส่
มันอยู่นี่ปุ๊บตอดเนื้อ
นั่นจริง
ว่าตัวรอ ลิ้นเนาะเจ้าเนาะเม่นขนาดเป็นผู้หญิง
เฮ้ย ยังอยู่